สีแล้วนะคะ พยายามให้เหลือส่วนที่ทิ้งให้น้อยที่สุดเพราะผักทุกส่วนทานได้เนี่ยควรให้มันกระชับประมาณนี้พอแล้วค่ะไอ้ที่ยั้วเยี้ยยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูตัดออกทีหลัง อย่าเพิ่งไปตัดตั้งแต่แรกให้กะดูก่อน
พอไหมน้องพูด
อันนี้ตัดตรงไหนอะ
เอาที่แข็งแข็งแรงไม่เหลือ ตัด ตัดเหลือ ตัดปลาย
ค่อยๆนะคะเราเลี่ยงไปตรงไหนมันแตกเราก็เลี่ยงไปใช้ตรงอื่น เดี๋ยวนะจะพยายามให้รอยต่อไปอยู่ด้านหลังเพราะเราจะไปโชว์ด้านรอยต่ออะ ด้านรอยที่มัดเนี่ย พยายามให้มัดด้านเรียบเนี่ยค่ะ อย่าไปมัดด้านที่เป็นรอยต่อ เพราะไหนๆมันเป็นรอยต่อมันก็ยากอยู่แล้วแล้วมีปมอีก
ของเราคำอ้วนอ้วน
เดี๋ยวตัดออกเลยค่ะไอ้เนี่ยไอ้แข็งๆ
ถือไว้เฉยๆได้ไหม
เอาไปแล้วมันเลอะเทอะพอสุกออกมาแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวนะใจเย็นเดี๋ยว
ใจเย็นค่ะใจเย็น มันเลิกเลยค่ะ
ตอนนี้มันต้องเริ่มตั้งแต่ผัก นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยตัดออกไปก็แข็งแข็งจะทำให้เราห่อยากอีก บอกว่าผัก ลวกให้สุกมากกว่านี้เราไม่จำเป็นต้องตามขวางของใบตามนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย พยายามใช้ให้ได้ให้หมดเลยเหลือทิ้งให้น้อยที่สุด
อันนี้เราม้วนกลับ
หนาและยากนะคะมือใหม่นี่พยายามอย่าให้ผักหนามากเนี่ยผักหนามากก็ห่อยากพยายามให้เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะค่ะ แล้วคราวนี้ตอนมัดอีกทีเนี่ยตอนห่อให้สี่เหลี่ยมแล้วนะเดี๋ยวตอนมัด อย่าให้เคลื่อนนะ
หมูปิ้น
มัดอย่าให้เคลื่อนนะ
ทำได้ไหม
พยายามให้ปมมาอยู่ด้านบนเพราะด้านบนเราจะได้โชว์ ใช่ถ้าอย่างนั้นปมไปอยู่ท้ายละ เออใช่ มีให้เหลือเท่านี้นะคะเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ย ค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
พับด้านนู้นพับสองด้าน
จิ้มนะ
ไม่เป็นไรเอาไปเดี๋ยวสุกแล้วมันก็จะเซ็ตตัว
ไหนตรงไหน มันเล็กๆไหมตอนนี้ได้ไหม
ตอนห่อต้องกระชับกระชับเลยค่ะ ไม่นะ เป็นไปได้ห่ เล็กๆนะพอคำนะเพราะมันจะไม่ทานมาก
ใหญ่ ถ้าใครอยากทานมัน อันนี้เพราะมันตรงนี้มันแข็งสุดไหม อันนี้ ออกได้ไหม กลิ่นไหม้เหม็นดีนะเนี่ยกลิ่นขึ้น เมื่อกี้มันหายไปรอบหนึ่งแล้ว
มีผักอีกนะคะ
กลิ่นในนี่ป่ะ ต้นตีนใช่ป่ะ
ลวกผักเพิ่มแล้วทำคำเล็กๆแบ่งหมูเลยค่ะแบ่งเป็นก้อนเล็กๆ ได้ ห่อสวยๆ
ทำได้ไหม
เล็ก
เนี่ยขานี้ก็ได้เนาะ
แบ่งเปลี่ยนด้านนะ ขวานี่
ไม่ตัด เดี๋ยวรอก่อน
ตัดได้ค่ะ
เหม็น มันยังตาย2 วันแล้ว แล้วไม่เห็นปูเป้เลยวันนี้ปูเป้ไม่มา ไม่ทันแล้ว
สละสิทธิ์ แล้วห่อเล็กๆเดี๋ยวมีผักอีกนะ
หมูลวก
ห่อยากเดี๋ยวรอรุ่นใหม่อันนี้ไว้ก่อนรอรุ่นใหม่
หมู ที่ อันนี้ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงไอ้ผักใหม่ มันเริ่ม ห่อไม่ได้แล้ว ได้ใช้
พรุ่งนี้เราไม่มี ปกติวันใหม่
พี่
ไม่กล้าจับ เออเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ยจะห่อง่ายนะ เอานี่เอานี้ นี่โอ้โทษโทษโทษ นะจ๊ะ นี่อันเนี้ยค่ะห่อง่ายดีเนี่ยสวยใช่ ผ่าไก่เนาะ
คิดถึงใช่ไหมคะ
คิดถึงเลยเสียดายนะ เนี่ยนะเศษๆก็สบาย เนี่ยค่ะเนี่ยใจกลางๆเนี่ยห่อได้สวยเลย
มันเหมือนของขวัญอะ
ได้อีกแผ่นหนึ่ง มา ได้ผัก เนี่ยค่ะทำชิ้นเล็กๆ เนี่ยถ้าได้ผักเรียบๆอ่ะนะเราม้วนได้แทบหมดเลย แล้วเป็นสี่เหลี่ยมด้วย สี่เหลี่ยมปึ๊กเลย
อันนี้คือไม่ได้
นี่ค่ะนี่อันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ไม่ก็กาบนี้ จะได้นะพอกาบใหญ่ๆบางทีมันค่อนไป ต้องขนาดพอคำ
ไม่ต้องใส่แล้ว ไปเลย เดี๋ยวเราสักพักนึงพอเราเอาออกมาเนี่ยเราก็จะใส่ ปลาแล้วก็ใส่ตัวนี้ ใส่ผักเสร็จแล้วก็เข้าอีก7 นาทีนะคะ เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ว่าไฟของตัวเตานะคะ มันสามารถส่องอาหารได้ อย่างถ้าถามว่าพี่คะแล้วมันจะมีอันตรายไหม ถ้าหนูไปเจาะใกล้ๆอย่างเงี้ย มันไม่มีอันตรายนะคะ อย่างบางทีอ่ะ ให้เลือกระหว่าง ทีวีกับ MICROWAVE คลื่นอันไหนเยอะกว่ากัน อันนี้นะ ใครว่าอะไร ใครว่าทีวีบ้าง ไม่มีใครว่าทีวี คิดว่าเตา MICROWAVE คลื่นเยอะกว่า
อ่ะได้
ที่จริงอ่ะ ทีวีเราส่องทุกวันอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ทีวีคลื่นเยอะกว่า MICROWAVE นะ MICROWAVE เนี่ย อย่างตัวเนี้ยมันอยู่แค่ประมาณ 550 เอง แต่ถ้าทีวีเนี่ย มันเป็นความคลื่นเยอะ มันเป็นหมื่นเลย ไม่ต้องกลัวเลยเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเราเนี่ยมันผ่านการรับรองมาตรฐานแล้ว เห็นไหมถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในระบบ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในระบบ MICROWAVE เราต้องใส่เป็นตัวขนมอ่ะเราต้องใส่ในถ้วยที่มันเป็นถ้วยยางอะค่ะมันจะอบได้แต่ถ้าเราใส่เป็นพวกโลหะเงี้ยมันจะไว้เหมาะสำหรับพวกอบเป็นอบเบเกอรี่มากกว่า
ป้ามาแล้ว ทันด้วย แล้วทำไมเมื่อกี้เราใส่
ว่าเราใช้ในระบบอบเกรียมแต่ตัวเนี้ยคือใช้ในระบบ
โลหะ
MICROWAVE ถ้าเป็นระบบ MICROWAVE โลหะเอาเข้าไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยต้องใช้เป็นตัวเหมือนว่ายางซิลิโคนใส่เค้ก แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราใส่เค้กจริงแต่ว่าเราก็ต้องเอาตัว wrap เนี่ยปิดแล้วเราเจาะเพื่อระบายอากาศเป็นบางส่วนเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราเปิดไปเลยเนี่ยบางทีข้างหน้าเนี่ยมันเกรียมแห้งเกินไปข้างในอาจจะยังไม่สุกก็ได้
แล้วมือนิ่ง
อือหือกลิ่น สะบัดให้ได้กลิ่น โอเค ใส่เลย
น้ำน้อยไปนิด
เอากรรไกรมาตัดเลยค่ะตัดใส่ตัวนี้ ใส่
อ๋อแล้วคือซอสปรุงรส
อะไรนะใช่ค่ะ
อืมได้ค่ะ
น้ำมันน้อยไปหน่อยนะเนี่ย เห็นไหมปกติเนี่ยถ้าเป็นพวกฟักแฟงมันจะสุกช้าใช่ไหม ดูสิใส่แล้วสุกแล้วเลย กว่าเราจะต้มในหม้อกว่าฟักจะสุกกับแฟงจะสุก อันนี้ใส่แล้วเลยนี่ประมาณใช้เวลา15นาทีในการต้มเอง อ่า
อย่างแครอทนั้นเอาไปทำให้สุกก่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
ตัวนี้ใช่ไหมคะก็เพราะว่าตัวอย่างตัวแครอทที่เราทำข้าวผัดเนี่ยบางทีเรากลัวว่าถ้าเราผัดในข้าวผัดมันอาจจะยังไม่สุก
ค่ะ ไม่แต่อันเนี้ยค่ะอันเนี้ ยค่ะ
อาจจะตัวเนี้ยใส่ไปเลยเพราะว่าเราจะต้มกับในน้ำอะค่ะคือเหมือนว่ามันลวกในน้ำได้เลยต้มในน้ำ
ใส่ไปเลยใช่ไหม
เข้าอีก7 นาที
อ๋อสองขยัก
ใช่ก็คือเหมือนเมื่อกี้เราต้ม
เมื่อกี้ครั้งแรกเท่าไหร่นะครั้งแรกเจ็ดเอา 15บวก7
15 นาที ว่าเมื่อกี้เราต้มผัก
22 นาที
จริงเหรอยังไม่เห็น
ทั้งหมด22 นาที
เห็นแล้ว
เหมือนเมื่อกี้เราต้มผักให้สุกก่อน
อืม
ตอนนี้เราก็เอาทำเนื้อสัตว์ให้สุก อีก 7 นาทีแล้วก็ได้กินแล้ว
ลูกเกดฉัน เดินสวนสนามเว้ย
อันนี้ใส่กระเทียมเจียวโรยหน้าค่ะ
คืออะไรวะลูกเกดอ๋อเรียงเป็นแถว
แต่ปัญหาคือมันต้องทำทีละอย่างนี่แหละ
ใช่
สมมติจะหุงข้าวเนี่ยเราหุงข้าวสุกก่อน
ดูจับฉ่ายดูแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำแกงแล้วก็มาทำผัดบวกเวลาบวกเวลา
มันสำหรับสถานที่ที่ว่าต้องใช้สถานที่น้อยๆเนี่ยค่ะ
มานึกถึงในครัวเราอะเราจะมีเตาสองอันสามอัน เตาหนึ่งต้มอะต้มไว้แล้วผัดผัดผัดหม้อหุงข้าวก็หุงไว้
ทำทีเดียวเลย ใช่ เป็นลายเปล่าอันนี้ของเราปะ
มากเลยอ่ะ
อ่ะสังเกตเห็นไหมถ้าเราทำจากตัวอบเกรียมใช่ไหมระบบอบเกรียมข้างนอกเนี่ยจะกรอบเกรียมมันจะออกกรอบๆถูกไหมข้างในเนี่ยจะนิ่มแต่ถ้าเป็นระบบของ MICROWAVE เนี่ยเนื้อเขาจะคล้ายๆกับ เหมือนพวก ไอเขาเรียกอะไรเค้กเนยสดอะแต่นิ่มกว่าเหมือน
บัตเตอร์เค้ก
butter cake แต่มันจะนิ่มๆนุ่มๆเหมือนการนึ่งอาจจะคล้ายกับการนึ่ง ชิมได้ เนี่ยไม่ชิมเนี่ยแหละฝีมือเราทั้งนั้น
เอาช้อน ขามุก ลองเช็ดค่ะ
ชิมเลย
เช็ด แป๊บนึงนะ
มันเป็นลายไหมเนี่ยสรุป
เดี๋ยวเรากลับมาชิมนะ
มันเป็นลายไหมเนี่ย
อันนี้ใช่ระบบอะไรคะ
อันนี้ใช้ระบบเกียมค่ะเมื่อกี้ที่เราทำ
ไอ้ โรยหน้าไหมใครชอบกินลูกเกด
โรยหน้าเลยนะ
นึกว่า ไม่ใช่ ลูกเกด นึกว่าให้เอา ก็บอกเลยนะ โอ้โหลูกเกดเยอะจริง ถ้าอะไรปากเรา
ถุงขยะ
กินนะ
หายไปแล้วสงสัยเอาไปทิ้งแล้วเรียบร้อย
กินนะ
กินแล้วนะ
กินสิกินสิกินนะ
กินเลยชิมเลยฝีมือเรา
ชอบฝั่งเกรียม
นี่ข้างล่างเกียบ อันนี้ข้างหน้าไงข้างบนข้างบน โอ้ยังร้อนๆอยู่เลย ควันขโมงของเชง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงมั่งนุ่ม
ร้อนร้อนระวังนะ
นุ่มไหม ได้อยู่เหมือนเราอบในพวกเตาอบเลยใช่ไหมใหญ่ๆถ้าเราซื้อเตาอบตัวใหญ่ๆอีกเป็นหมื่นใช่ไหม เตาอบก็เตาอบต่างหากอีกเป็นหมื่นสองสามหมื่น ตัวอย่างเป็นระบบ MICROWAVE เนี่ยมันผสมกันมีทั้งย่างมีทั้งอบแต่ว่าเวลาการใช้งานคือจะอบเหมือนกับอบเลยอบเกรียมเลย
ไหนลองบ้าง อย่าต้องพิสูจน์
อร่อยอ่ะ
ต้องพิสูจน์ใช่ค่ะ
เอ๊ะตรงนี้เกรียมนิดนึงนะ
เราไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์
เป็นด้านล่างกับด้านบนจะเกรียม
ยังอุ่นๆอยู่เลยเนาะ
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม โอเคนะได้อยู่ คุณนายคะกลับบ้านไปทำเลย
พอได้อยู่
สูตรนี้โอเคค่ะ ฟันธง
ลอง เมื่อกี้ลองสีนั้น
เดี๋ยวของเพื่อนเนี่ยระบบ MICROWAVE เสร็จแล้วเหรอรอไอไปชิม ว่าเป็นไงบ้างรสชาติมันจะคล้ายๆเหมือนพวกนี่แหละแบบเหมือนทำนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เค้ก
ที่บอก
เสียงเข้า
อร่อยไหมคะอาจารย์ นี่ไงของอาจารย์มีขายในสามเลย
มี อ่ะเดี๋ยวก็ก๊อปปี้แจกกันสิเพราะทุกคนจะต้องสนับสนุนการทำอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าแต่ อ่า <laughs> แต่ถ้าอยากจะได้สูตรใช่ไหมก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ SHARP ก็ได้
อ๋อ
หรือว่าเปิดใน Google ก็ได้เราก็ search ไปว่าทำอาหารโดยใช้ระบบ MICROWAVE เดี๋ยวนี้เขาจะมี หลายเว็บอยู่เข้าไปดูได้เลย
มีตำราขายด้วยทำขาย
ใช่ใช่
ตำราอาหาร MICROWAVE
ใช่
ของสำนักพิมพ์อะไรแสงแดดหรืออะไรไม่รู้อะขาย
อ่าใช่ <laughs> ให้ตากล้องชิมด้วย
อือฮะ
เพราะว่าของแสงแดดเนี่ย
ชอบฝั่งที่เป็น butter มากกว่า
คือเขาจะเอาหลายๆสูตรเนี่ยมาลองพัฒนา
ชอบฝั่งนู้นอะที่มี
ถ้าเกิดสูตรไหนที่ว่า
butter butter มันยังไงวะ
ชอบสูตรเพราะว่าเพื่อนไปทำ
นะคะ
เนยเยอะ
ของนายอินก็พยายามทำนะ
แต่มันนุ่มมากเลยนะ เออ ไม่น่าเชื่อ ไม่ต้องเตาอบแล้วอะไม่ต้องเตาอบแล้วอะ
ไปตั้งโชว์ไหมคะ
แต่ว่าต้องเป็นระบบ
อ๋อ
ให้หนู
MICROWAVE สีขาวบ้านเราใช้ไม่ได้
อ่ะ ถ่ายรูปอยู่ไปตั้งโชว์ไป
MICROWAVE สีขาว อย่าง MICROWAVE ที่เป็น แบบหมุนอย่างเดียวที่ใช้ไม่ได้
ก็คือมันจะเป็นระบบ MICROWAVE ใช่ไหม ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันจะเป็น5ระดับความร้อน ถ้าสังเกตเนี่ยของ SHARP มันจะมีแบบ2ระดับ ถ้า2ระดับก็คือไฟอ่อนไฟแรง
อันนี้อัดอะไรอัดวิดีโอ
แต่อันนั้นก็คือมันจะทำไม่ได้ มันจะทำได้เป็นแบบประเภทอย่างเงี้ย เป็นแกงอย่างเงี้ยได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำแบบว่า5ระดับเนี้ย มันจะทำได้ทุกอย่างเลย ก็ไปถามก็ได้ว่าพี่แบบเอาแบบที่มันเป็น5ระดับความร้อน
อร่อยอ่ะ
ถูกๆเอง2,000เอง1,990เอง
อะไร ชิมดิชิมเลยยังไม่ได้
อะไร1,990คะ
MICROWAVE
MICROWAVE MICROWAVE
ตัวไหน
ตัวเล็กสุดค่ะตัวอย่างเงี้ย
ตัวห้าระดับ
อ๋อ
ประมาณตัวถ้าเป็นตัว5ระดับก็ไม่เกิน3,000อยู่แล้วประมาณ2,000กว่า
ยังไม่ปลดเกษียณ
ยังไม่ปลดเกษียณ
หมดแล้วเอ้ยทำไมไม่กินลูกเกดกันเลยอุตส่าห์โรยหน้า
กินไม่เยอะแล้วนะคะ โรยหน้าเยอะมาก เขาเรียกว่าเทโปะ ลูกเกดกินดิยังไม่ได้กินเลย
ลูกเกดบูด
ทำไมเปรี้ยว
ตอนเด็กๆอ่ะเข้าใจว่าลูกเกดเนี้ยกินไม่ได้เพราะว่ามันบูดแล้วมันเสีย
มันนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่กินแบบอะไรที่อย่างเงี้ย
กินได้ จะเปรี้ยวๆใช่ไหม
ตอนเด็กๆอ่ะใช่ค่ะมันบูด
กินได้เท่านี้เองเหรอ
ไม่กินเป็นคนที่ไม่กินลูกเกด
อันนี้คือยืนกินลูกเกดแบบจริงจัง
น้ำมนต์จานใบหนึ่ง
มีอะไรกินอีกอ่ะ
ในนี้ก็ได้ค่ะ
ขนมปัง
ต้องล้างก่อนปะ
ล้างเถอะก็ได้มั้งล้างแล้ว
มีครบ
ตื่นยังเนี่ย
อยู่เลย
ตื่นยังตื่นยังตื่นยัง
ทำไมได้กลิ่นไม่
ตื่นแล้ว อีกไม่กี่วินาทีแล้วโอ้โหเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วแกงจืดหอมๆกินกับข้าว ค่ะไอ้เค้กนี่ต้องเอาไว้หลังนี่ตบก่อนเลยอะ <laughs> ต้องตบท้ายตบหน้าเลยนะ
อ๋อเหรอ
มันนิ่มถ้าใส่
ทำว่าเค้กเดี๋ยวขาดตัวพี่เก๋อีกครึ่งก้อน
อันนี้ที่ทำจาก MICROWAVE มันจะดึงๆเห็นไหมเนื้อจะออกคล้ายๆเหมือนเนื้อพวกเนื้อแบบว่าเค้กนึ่งเลย
แล้วเค้กที่ convection ไปไหนอะ
มันไปแล้ว
นี่เหรอ
เหลือแต่ลูกเกดเหลือแต่ลูกเกด
ว่าจะมากินด้วยข้างหลัง
หมดแล้ว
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 อันนั้นคือเตาอบ
เห็นไหมบอกแล้วอย่ามาวางตรงนี้
กินได้ไหม
หลับตาก็พริบพริบพริบแป๊บเดียวนะ
ที่เหลือพี่กินตั้งแต่ตรงนู้นอยู่แล้ว
ไม่ต้องลองชิมดู
ชิมดูค่ะ อันนี้ทำจากใน MICROWAVE ไงคะ
นี่เป็นระบบ MICROWAVE
ชิมได้ลักษณะเนื้อใช่ใช่เป็นอบเกรียม convection เนื้อเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนพวกการนึ่งนี่แหละเค้กนึ่งลองชิมดูได้เนี่ยเอามาชิม
ว่าเขาบอกลองชิมดูได้
พวกปุยฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว
แล้วมันคนละสีอ่ะ
คนละตะคนละโต๊ะ
อันนี้คือมันผสมหมดเลยแน่ๆ
อ๋อมัน อันเดียวกันเหรอ
คนละ
ไม่นี่ไหม
มันคืออย่างเดียวกันอ๋อแต่คนละ
เปียก
คนอีกรอบนึงหรือเปล่า
อันนี้น่ากิน
เพราะว่าอันนั้นมันแยกสอง
มันต่างกันยังไง
ใช่
อ๋อถ้าเป็น MICROWAVE ธรรมดามันจะ
ท้องร้องยังถ้าท้องยังไม่ร้องไม่ให้กินนะ
นุ่มๆเหมือนเป็น butter cake อะทั้งสองอันเลยค่ะไอ้ที่เกรียมมันหมดแล้วอาจารย์เลยเอามาไม่ทันไอ้ที่เครื่องอบเกรียมอันนั้น
อันนี้ไม่ใช่ของน้องนะอันนี้ของพี่เดี๋ยวพี่กลับบ้าน
มันจะนิ่มๆอันนี้หนูยังไม่ได้ชิมเลยอาจารย์รีบๆนะเดี๋ยวหมดอันนู้นจะหมดแล้ว
ชิมแล้วมาบอก
อ๋ออันนี้
อาจารย์นี่ไงอาจารย์หยิบไปชิมอ๋อ
ชิมนะไม่มีใครหยิบเลย
หั่นครึ่งอีกได้ไหม
ประเดิมประเดิม
เออ
เกรงใจไงเขายังไม่มีคน
หั่นครึ่งอีกได้ไหม
ไม่หรอกเมื่อกี้มุกข้างกู อร่อยไหม
ไอหยิบดิ
พอเราทำอาหารเนี่ยจากเตา MICROWAVE ทุกครั้ง มันเหมือนกระทะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราทำจากตัวกระทะเราก็ต้องเช็ดเตาใช่ไหม เดี๋ยวเราเช็ดก่อนนะเอาผ้าชุบน้ำเดี๋ยวพอให้มันร้อนหายร้อนก่อนสักแป๊บนึงเดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดภายในเตา อันเนี้ยเราก็แค่หยิบออกมาเลยแล้วก็ล้างถาด ล้างถาดแล้วก็เช็ดปกติ ใช้น้ำยาสไลด์ก็ได้แล้วก็ใช้ไอตัวฟองน้ำอ่ะ อย่าใช้เป็นพวกไอขวดลวกอะไรอย่างงี้นะ
มันก็เหมือนข้างบนแหละเนาะติวเนาะ
เนี่ยถ้าเป็นระบบย่างเห็นไหมมันจะเป็นขด
เหมือนข้างบนของอันก่อน
เขาคนไม่ดีไปเขา
ลวด ในการ
แต่แค่
ตี
ย่างนะ
ไม่มี
โลโก้ใส่
ย่างมาก็จะเหมือนย่างไก่เลย
ไอ้ที่กรอบๆใช่ปะ
เห็นส้มตำไหมที่เรากินย่างไก่อ่ะ
ชอบกรอบ
มันจะย่างเหมือนเป็นย่างไก่อย่างนี้เลย เพราะปกติถ้าเราไปเห็น MICROWAVE เราก็จะเห็นว่ามีแค่ระบบ MICROWAVE ใช่ไหมแต่เราไม่เคยเห็นแบบว่าอบได้ย่างได้
อิ่มแล้ว
ตัวนี้เขาก็จะผสมผสานกัน เหมาะสำหรับในครัวเรือนมากกว่าไม่ได้เหมาะกับแบบว่าการทำ
น้องพอกิน
เป็น
พ่นอยู่เลย
เยอะๆเลย
อุตสาหกรรมการขาย
เอาให้จานเย็นไหม
อาจารย์กินไป
เขามีถึงโต๊ะ
อันนี้กับนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
ทำไมมียี่แปดคนเองอะ
น่าจะอันนี้
อันนี้อร่อยกว่า
มาไม่ครบ
เป็นไงเนื้อมันดึงๆไหม มันนุ่มๆดึงๆเนาะ
แต่ของเราอร่อยสุดเนาะ
ดึง
ของเราอร่อยสุด
ใช่ใช่เพราะของเรามันจะเป็นแบบอบเกรียมเลยไงมันจะอบแบบแห้งๆอันนี้มันใช้เป็นคลื่นเฉยๆให้ความร้อน
กินแล้วมันแบบ ไอ้นี่คอมัน
มันฝืดคอ
อืมต้องกินน้ำสด
สดเลยสดน้ำแกง
นี่ไงอ่ะ
น้ำราด
ขอบคุณนะ
ราดหน้า
อ้าวนี่เตรียมกันไว้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเอานี้นะคะเดี๋ยวเอาไป ล้างให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวเอาผ้า เช็ดตรงนี้เสร็จแล้วเอามาเช็ดตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ไปแล้ว
ได้สะอาด
ล้างอะไรอ่ะ
ร้อนอยู่เปล่า เอานี้จับก็ได้
เพื่อนหนู
แมนแล้วเกินปะ
พี่ไม่กินเหรอคะ
กินเลยค่ะ
กินจนเบื่อแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่เอาเนี้ยกลับบ้าน
อ้าว
อันนั้นเก่งไปเลยยกหนี
หนูกำลังฝืดคอ
ไปแล้วเหรอ
ยกหนี
เอ้ยเมื่อกี้ลืมโรยเลย
นี้ ยังเป็นกาแฟอยู่อ่ะ
ตามท่านไปโรยเลย แสดงว่าอย่างเมื่อกี้คือพี่แบบเอากาแฟช็อกโกแลตที่เราผสมไว้น่ะตีกับเค้กใช่ไหมแต่อันเนี้ยแสดงว่าเขาอาจจะราดไงราดต่างหากแล้วเขาก็เอาไม้เขี่ยเอา ใช่ป่ะแต่พี่ว่าอย่างเงี้ยมันทำให้ดูแบบมันขมอ่ะ
อ๋อ
ขมเลยแหละ
บางที ใช่บางทีไป บางสถาบันอ่ะเขาราดเนี้ยมันขมไงก็เลยเอาผสมไปกับเนื้อเค้กดีกว่า เช็ดเลยค่ะเช็ดโต๊ะเลย
พี่ไปไหนเนี่ยกล้อง
ปิดยังอ่ะเขาถ่ายวิดีโอ ยังถ่ายอยู่
สต็อปได้ไหมวะไม่มีอะไรให้ถ่าย รวมอยู่จานเดียวกันไหมจะได้ล้าง
ตีกล้องมาให้พี่ที
พิธี พิธี ไหนวะ ระวัง
เหม็นอะเหม็น
อันนี้คืออะไรข้าวผัดเหรอ พิธี พิธี พี่ทีอ่ะพิธีหาย พี่ที อยู่เปล่า พี่ที พี่ที
ไม่อยู่
อ้าว
พี่ทีข้างบนไงคุณสองใช่เหรอ
ฮะ
พี่ทีเขาคุณสองใช่แล้ว
ไม่รู้อะพี่โอมฝากกล้องให้พี่ทีด้วยครับ
ฝากกล้องเหรอวางไว้ค่ะ
กล้อง
วางไว้โต๊ะพี่อ่ะ